โอ้
ดูท่าคนนี้
โอ้
<laughs>
ครับสวัสดีครับวันนี้ไม่ไม่มีครอบครัวมามานะครับวันนี้เราก็จะไปทำภารกิจแหย่ไข่มดแดงนะครับแหย่ไข่มดแดงนะครับ นี่อุปกรณ์เดี๋ยวให้ดูให้ดูอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์นะครับเออไม่ใช่ครับนี่ ไอ้เจ้าเหมียวนะครับแง่นู่นอุปกรณ์อยู่นู่นครับอุปกรณ์ของเราก็คือนี่ครับ นี่ไม้นะครับไม้สำหรับแหย่แหย่ไข่มดแดงนะครับนี่ นะนวัตกรรม ภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะภูมิปัญญาของ เราเองนะครับนี่นี่เราจะไปแหย่ที่สวนตรงนู้นครับสวนตรงนู้น สวนมะม่วงตรงนู้นครับนู่น โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ผมก็จะลงไปแหย่ตรงนี้นะครับดู เละนะครับตอนนี้เจอฝนตกสภาพ พื้นดินก็จะเละจะนี่นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าไหวหรือเปล่าพอดีเจอรังมดแดง นี่ อยู่ข้างล่างพอดีเลยนี่รังนี้เลย ทดสอบรังนี้เลยนะครับมีไข่จะมีไข่มดแดงหรือเปล่าครับนู่นข้างบนอีก นี่ ก็มีหลายรังนะครับเท่าที่ดูอันนี้รังเล็กนะไม่แน่ใจว่าจะมีไหม นี่ต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงที่สวนเราเองนะครับ เราจะทำแหย่ครับจะไม่แหย่ไข่มดแดงให้ดูนะครับเราจะได้แหย่ได้กินไข่มดแดงหรือเปล่าต้องมาลุ้นดูนะครับนู่นนี่รังหนึ่งข้างบนนะครับ ไม้เราจะถึงหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นดูนะครับมีมะม่วงด้วย นี่โอ้โห ครับ มดแดงเต็มเลยรังนี้เรามาลุ้นว่าจะมีไข่เปล่าครับอ่ะมาดูเลยครับผมจะทำการแหย่ครับเนื่องด้วยว่า ไม่มี มือถือกล้องนะครับก็ต้องใช้มือเดียวในการทั้งถ่ายทั้งแหย่นะครับตอนนี้ ประสบการณ์ในการแหย่มดแดงเราจะมาดูครับผมจะแหย่ได้ไหมมีไข่หรือเปล่า เอาแล้ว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  เอาแล้วมีไข่หรือเปล่าครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเออแย่แย่เออเออเออ แย่แย่แย่ โอ้ โอ้ ดูครับเอามาลุ้นสรุปดูครับมีไข่ไหม โอ้โห แดงมากเลยครับ ว่างเปล่า <laughs> สรุปคือไม่มีนะครับ รังแรกก็พลาดแล้วนะครับผม เราไปดูรังต่อไปครับดูรังนี้ครับเรามาลุ้นรังนี้ว่าจะมีไข่มดแดงหรือเปล่านะครับนี่ มันจะแย่แล้วนะตอนนี้ โอ้ เออโอ้มีนี่อันนี้มีไข่ด้วยเต็มเลย เต็มเลยครับ ไข่มดแดงเต็มเลยตรงนี้รังนี้ โอ้ โอ้ยังเยอะยังเยอะยังเยอะโอ้ โอ้ยังเยอะ โอ้ไม่มีคนจับครับ ไข่ร่วงหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้ ครับผม นี่ เพียบเลยนะครับ โอ้หมานหมานครับหมานพี่น้องหมานนะครับหมานมานี่หมานครับ หลังนี้เราดูรัง แก่ๆครับดูครับโอ้โห ได้ได้ครับรังนี้สุดยอดครับ อ่ะ โอ้โอ้
โอ้ยเสียดาย
โอ้ร่วงเต็มเลยครับไข่
อื้อ
ดู
โอ้มันมาอยู่จ้า เอาใส่ครุ
โอ้มือ มือสมัครเล่นนะครับนี่ โอ้ มดแดงกัด เออเออเออ ร่วงเต็มเลย กำลังจะเป็นแม่เป้งเลยนี่ อันนี้ใกล้จะเป็นแม่เป้งแล้วเนี่ยไข่นะครับไข่แก่แล้ว
นึกเอาไอ้ไอ้ไอ้นั่นด้วยนะนะเห็นไหมมันหล่นนะ
หากินง่ายๆสไตล์ไม่มีไม่เหนียวเลาะๆข้างบ้านแถวนี้เลยครับ โอ้ ไม่ต้องไปไกลนะครับเพราะว่า อ๋อ อยู่บ้านๆนี่ก็มีครับเราจะเอาใส่ไงที่นี่ เราไปแหย่ต่อกันไหม เราค่อยใส่ทีเดียว
คือ ตอนนี้นะคะ มันก็กำลังขึ้นขาขึ้นโอ๊ย ทำไปหมดเฮ้ย
มาดูเถอะ เออ
เอาเอาก่อน มันกัดฉันเต็มเลย
ดูครับนี่หมานครับหมานถือว่าหมานน้อยๆอยู่นะครับนี่
หมดแล้วเหรอ
โอ้ รังเดียวนะครับมีรังเดียวเลย รังแรกไม่เจออะไร เจอแต่มดแดงรังสองเจอนี่เต็มๆเลยครับ ไข่มดแดงนะครับ โอเคเราไปหาดูรังใหม่ต่อครับเผื่อจะได้เพิ่มอีก นี่นะครับรังนี่รังมดแดงตรงนี้นะครับ อยู่นี่ด้านล่างนี่ นี่รังหนึ่งไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับต้องมาลุ้นดูนะครับ นี่เราจะมาแย่ รังที่สามนะครับ นี่ อุปกรณ์นะครับไปแล้วไปแล้วนะครับแย่นะครับ แย่ไข่มดแดงเอาเรามาลุ้นนะครับเรามาลุ้น ป้าบเขาให้ มีไหมเอามีไหม เอามีครับมีบ้างครับมีบ้างเอาเห็นแล้วเห็นไข่ขาวๆแล้วอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะไม่เยอะ เออ เออ โอ้ มีแต่น้อยนะครับไปดูดิ มีสักนิดไหมครับ โอ้ตัวนี้เป็นไข่เล็กๆนะครับ ไข่เล็กๆไข่น้อยๆนะครับนี่ มีอยู่นะครับ อ่ะไม่เยอะแต่ก็พอได้นะพอมีอยู่โอเคถือว่ายังได้ครับเอาเราไป หา รังอื่นกันนะครับหรือว่าหางอื่นครับเด้อ หาหางอื่นครับ นี่นี่รังเล็กๆเนี่ยผมจะลองแย่อยู่ แย่รังเล็กๆอยู่นะครับนี่ นี่เห็นไหม นี่ครับ ปั๊บเขาให้ นี่ครับโอ้ เพียบเลย เห็นรังเล็กๆมีนะครับ นึกว่าจะไม่มีนะครับรังเล็กๆครับ โอ้ โอ้ โอ้มดแดงกัดครับมดแดงกัดเออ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 สวย มดแดงกัด โอ้พอมีอยู่พอมีอยู่ครับ แต่มดแดงกัดครับอ๋อ โอ้ กว่าจะได้กินนี่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดเหลือเกินนะครับสำหรับไข่มดแดง โอ้นูน โอ้ ทั้งแย่ไปทั้ง ถ่ายไปนะครับผมอ่ะ ชีวิตต้องสู้นะครับ เพื่อจะได้กินไข่มดแดงนะครับ เอาแล้ว อืมอืม อืมอืม อืม โอ้ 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 ได้ดูไหม ได้ไหมผมก็ได้เพิ่มอยู่ครับ พอได้อยู่ โอ้ แย่มาเมื่อกี้รังเดียวนะครับนี่รังเดียว มีแต่น้ำนะครับ นี่ เมื่อกี้สองรังนะสองรังได้แล้ว สองรังนะเล็กๆนะได้อยู่พอได้อยู่ด้วยนี่นี่ เห็นอย่างนี้ก็พอได้อยู่เด้ ไข่มดแดงนะครับไข่มดแดงก็แข้งก็ขาก็เสื้อก็ผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งนะครับนี่ โอ้ย
นี่ค่ะเรากำลังจะทำการ
นี่เจอรังอีกรังนึง
เอ่อ แย่ไข่อีกนะคะ
มาดูรังนี้
โอ้ยมดมันกัดไหม
นี่ รังนี้
มีแต่รังเล็กๆนะคะ
นี่รังใหญ่อยู่
เราไม่ได้ไปตาม
นี่เธอ
เอาขึ้นไปอีกให้มันเข้าในตะกร้าน่ะ
ต้องแย่ก่อนดิ ไหนโอ้
โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เออ
โอ้ อ๋อโอ้ตกมาว่าไข่ตก โอ้เสียดายจังวะ
มือสมัครเล่น
คือสมัครเล่นนะครับ มันแย่ไข่มดแดงข้างบ้านไอ้ที่สวนที่บ้านนะครับโอ้
ที่สวนที่บ้านค่ะเราไม่ได้ไปตามป่านะคะ
ต่อนี้เลยต่อนี้เลยเร็วๆนี่ แย่ก่อนเอาไม้แย่ก่อนนะครับ โอ้
เอาเข้าไปเลยเดี๋ยวมันก็แตกเองมั้ง
นี่
โอ้
ไข่ร่วง
ไข่ไข่ร่วง ไข่มดร่วงครับ
ไม่ไหว
โอ้ ก็มีอยู่นะคะนี่สองรังนะคะ
โอ้
น้อยๆ อยู่ในสวนเราเองค่ะเพราะว่าเป็นสวน มะม่วงค่ะ
อืมเอาไปหลังนึงนั่นไง
ไหนนี่ก็มีอีกรังนะคะ พอเรามั่งเอาไว้วันหลัง
โอ้
หรือว่ากลัวมันเป็นอันนั้น
จะหนีแล้ว <laughs> อ่ะ
มันจะเป็น แม่เป้งก่อน มันจะไม่ค่อย
มา โอ้ โอ้
อืม แบบ มันต้องทาแป้งกับตัวก่อนไหม
โอ้นี่เต็มเลย โอ้
นี่นะถ้า
โอ้
ทาก่อน
โอ
เหมือนทำอะไรเลย
้ โอ้
โอ้
โอ้ ลงมาลงมาเข้ามาดีๆ โอ้
หมดแล้วเหรอ ยังไม่หมดนะน่ะ ขาวๆอยู่เลย
โอ้ โอ้คัน เจ็บปวดเจ็บปวด โอ้
โอ้แดงสกับ
โอ้
ว้า
ยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ย
ว
เหลืออีกนึงไม่ไหวมันกัด มันกัดโอ้ โอ้ไล่แต่ว่า ไล่แต่ว่ากัดไหม นี่เหลืออยู่
อันนี้มันมีอยู่ในต้นว่านกับต้นมะม่วงค่ะ
ดูนะครับอ๋อ แย่ไม่กี่ลังนะก็พอได้กินนะครับ แต่ไม่ไม่ได้เยอะอะไรนักหนานะครับ โอ้ อ่าดูครับ ไข่มดแดงสดๆจากต้นนะครับจากรังจากสวนเลยนะครับ จากสวน ที่ที่บ้านเลยนะครับโอ้ ไข่มดแดงนะครับเด้อไข่มดแดงนะครับไข่มดแดง ไข่มดแดงสุรินทร์นะครับนี่ ปาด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 นะครับกับเพราได้กินอยู่เด้อเด้อเด้อ โอ้โห โอ้ นั่นไง
โอ้ โอ้ยหล่นหมดเลยอ่ะ
โอ้หลงดูมันหล่น เริ่มเลย
เสียดายไหม <laughs> อะไร เย่อะไรอย่างนั้นอ่ะ โอ้หล่นเต็มเลยอ่ะ คือหล่นหมดอ่ะ มีแค่เนี้ย
เอา ชีวิต
ใช่ว่าต้องมีแม่เป้งหน่อยฉันไปหาเก็บก่อน ค่ะ
โอ้
คือกูสู้ <laughs> สู้ชีวิตมากเลย ดู
โหสุดยอดนะครับนี่ ก็จะได้กินนะครับ ต้องแลกด้วยแลกมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวแสบ แสบผิวหนังนะครับเพราะว่าเจอมดแดงอ๋อโดนกัดนะครับเราไม่ต้องโดนกัดครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัว พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า โดนมดแดงกัดเยอะแล้วนะครับ ต้องต้อง ต้องรอให้ มดแดง ทำไข่ให้เยอะมากกว่านี้ก่อน ตอนนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับบาย